คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับช่วง Celeb Talk ช่วงที่ สอง ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีแบรนด์ คนที่อยากจะผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เครื่องสำอาง หรือว่า Everything Jingle Bell นะครับ ก็ติดต่อได้ที่นี่เลย VEGA Natural จำกัดนั่นเอง วันนี้เราไปพบกับ ซี อี โอ สาวสวยของเราข้างๆก่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อ่า
ะ
พี่ขวัญนั่นเองให้แนะนำตัวอีกรอบนึงละกัน
ค่ะ ชื่อทัศนีวรรณทองนะคะ เป็น ซี อี โอ ค่ะ บริษัท VEGA Natural ค่ะ
อ่า
อื ม
ค่ะ
หลายตัวเลย
อย่างนี้ข้างหน้าคือมีอะไรบ้างครับ
เออ
คร่าวๆ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ของลูกค้าที่มาทำ
โรงงานอ่าผลิตเครื่องสำอาง VEGA Natural ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็สามารถผลิตได้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับ cosmetic
อืม
ค่ะ
skincare ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ที่พี่ขวัญเอามาก็จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นเจลนะคะ
เจอ
ค่ะ
เจ
อืม
อ๋อ
ลแอลกอฮอล์ของเราก็เป็นเกรดค่อนข้างดีนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตามมาตรฐานเลยค่ะตาม
อืม
อืม
อ่าค่ะ
เปอร์เซ็นต์
คือช่วงนี้ต้องมีไปเนาะเพราะ
อย.
ใช
ใช่ค่ะ
ว่า
เคย่เคยลองละเคยลองของพี่ขวัญละ
แห้งด้วย
ค่ะ
คือแห้งเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ของเราใช้เอ่อมี natural เข้ามาด้วยค่ะ
อืมมีความเป็น
อ๋อ
เป็นอะโลเวล่าค่ะ
ธรรมชาติ
ค่ะ
อะไรไปแล้วอ๋อ
ช่วยทำให้ผิวไม่แห้ง
อ่
อา
ทำให้ผิว
า
อ๋อ
สำคัญ
เพราะ
นุ่มค่ะ
มากเลยนะ
ปกติแอลกอฮอล์มันจะผิวมันจะแห
บาง
ใช่ค่ะ
มันจะแห้
้งอ่า
บางบาง
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
อย่างแบบไม่โอ
อ่า
อันนี้บำรุงไปในตัว
เคเนาะเออนี่
ใช่
ซะงั้นอ่
บำรุงไปในตัวมือ
ค่ะ
า
นิ่มด้วยเออ
อ่าแล้วอย่างตัวนี้ล่ะครับ
ใช่
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม skincare ที่อ่าค่อนข้างอ่าเกรดพรีเมียมนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างอ่าพี่ขวัญก็ได้นำส่งออกนะคะไปอย่างประเทศจีน
อืม อืม
อ๋
นี่ค่ะ
อ๋อ
ตีตลาด
อ
ส่งออกด้วย
จีนเลย
ใช่ค่ะ
ตลาดจีน
โอ้เรา
ค่ะ
ดังนั้น
ส่งออกเราส่งออก
อ่า
ค่ะก็จะมีกลุ่มทั้ง Natural ค่ะที่วางอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นแนวอ่าบำรุงผิวค่ะ
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อ
สกินแคร์
ค่ะ
อืม
แชมพูค่ะ
อา
โลชั่นค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับความนิยมนะคะ
เขา
อ
อ๋อ
เรียกว่าครบเครื่อืงความ
ม
ครบเครื่องนะ
งามใครก็ตามที่อยากจะผลิตหรือจะอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ก็
ใช่ค่ะ
สามารถติดต่อเข้ามาได้
สามารถตรงนี้ได้เลย
ก็ที่
อ่า
ค่ะ
เวก้าเนเชอ
ใช่ไหมคะ
แต่วันนี้เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์อีกสองตัวนะที่แบบว่าเด็ดๆเลยคือจะมีกาแฟแล้ว
รัล ค่ะ
ค่ะ
ก็อีกตัวหนึ่งอันนี้อ่ะให้พี่ขวัญแนะนำนิดหนึ่งตัวนี้เป็นยังไงนะคะ
ใช่ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ
อ่าค่ะ
อ่าฮะอืม
คือขวัญเองก็เคยอ้วนนะคะ
เท่าไหร่เอ่ยสูง
อืม
แปดแปดสิบโลค่ะ
สูงสุด แปดสิบโลเลยเหรอ
แปดสิบโล
โล
แล้วตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ตอนนี้เหลือประมาณ สี่สิบเก้ากิโล
โอ
โอ้โห
หายไปค้รึ่งหนึ่งอ่
ย
ใช่ค่ะให้ตัวเราเอ่อใช้ด้วยนะคะ
ะ
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็พอดีแล้วก็ส่งต่อให้กับทางลูกค้านะคะ แล้ว
อืม
อ๋อ
ก็
กินดีแล้วบอกต่อ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่เลยค่ะ เป็นไลท์พลัสนะคะ
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือช่วยทำให้เราอ่าอ่าควบคุมอาหาร คือทานอาจจะอาจจะทำให้เราทานได้น้อยน้อยน้อย
อืม
ค่ะ
ลงค่ะจากที่
คือ
คล้ายๆ Block and Burn ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ Block and Burn ค่ะ
คล้ายๆอ๋อ อืม
ต้องเรียกว่าลดการกินจุกจิกลด
อืม
ใช่
ความ
อืม
ดีอ่
หิวคือตัวนี้สำ
อ่า
ะ
คัญ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
จริง
สำคัญ
ค่ะของเรา two in one ก็คือมีทั้งดูแลทั้งตอนช่วงกลางวันแล้วก็
ๆค่ะกลาง
อ่า
กลางคืนนะคะ
อ๋อจะมีสอง step
อ๋อดีจังเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาที่ที่รูปร่างเรา firm เนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่โทรมด้วยค่ะ
ก็จะกระชับ
โอ้
แล้วก็อยู่
ใช่
อันนี้ช่วย
ได้
ไหมคะ
กระชับผิวด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะกระชับผิว
ขณะที่เราลดไป
ดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออผิวก็กระชับไปเฮ้ย
คือ
ค่ะ
ดีอ่ะ
แบบบางยี่ห้อเนาะก็จะแบบเหนื่อยอ่อนล้าและอ่อนแรงแต่เจอตัวนี้เข้าไปกระชับอ๋อ
อ่าฮะ แล้วบางทีก็ย้วยเคยเห็นไหมลงเร็วย้วยเร็วนะคะโทรมด้วยอ่า
อ่ะถ้าพูดขนาดนี้อยากรู้ราคาแล้วพี่ขวัญ
อ่าอ่าอ่า
อ่าใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะก็คืออ่าอย่างพี่ขวัญเนี่ยเรา
สำหรับราคาตัวนี้
ค่ะ
เราอยากจะให้ผู้บริโภคใช่ไหมคะลูกค้าของเราได้ใช้ของค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ
มี
ค่ะ
พรีเมียมเนี่ย
คุณภาพอืม
ค่ะ
แต่อ่าเราก็ได้สต็อกวัตถุดิบเยอะแต่ว่าเอามาขายเนี่ยในราคาที่ที่แบบว่าซื้อซื้อง่ายค่ะใช่ค่ะ
อ่า แต่ต้องได้
อืม
แต่ต้อง
เอาอย่างนี้
อืมอ่า
ได้ค่ะ
ใครฟังอยู่แต่ต้อง
อ่า
ใช่
ได้
อ่า
ค่ะอยากอยากให้ได้ได้ได้ใช้ของดีค่ะ
ง่ายๆเออ
อ่า
อือหือ
ค่ะ
ตัวนี้เราจะจำหน่ายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ห้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งกล่องนี้
ด้วยอ่า
บาทค่ะ
ทานได้นานแค่ไหนคะพี่
อ่าประมาณยี่สิบวันค่ะ
เออ
ยี่สิบ
เอาแบบว่าเห็น
ยี่สิบวัน
วัน
ผลภายในยี่สิบวัน
คือคือวันวันละหนึ่งเม็ด
อ๋อ
แน่นอน
อ๋อ
ค่ะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผลแล้วค่ะ
โอ
ค่ะ
้
เฮ้ย
อาทิตย์เดียวเห็นผล
อยากผอมต้องลองนะต้อง
ใช่ค่ะ
แปลว่าคุณอยากอยู่น้ำ
ลองนะ
ใช่
หนักที่เท่าไหร่คุณก็
ธรรมชาติด้วยไม่โยโย่ด้วย
อ่า
ใช่
อ่า
เพราะว่ามันเป็นจากธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมขวัญ
ใช่ค่ะ มีโปรโมชั่นที่แบบ
อืม
อืม
ว่าอ่าตัวแทนจำหน่ายนะคะ ถ้าซื้ออ่าหนึ่งลังเนี่ยเราก็จะมีทองให้ค่ะ
แจกทองด้วย
แจกทองทองแตกหนึ่งลัง
ซื้อหนึ่งลังแจก
แจกทองเท่าไหร่ว่า
จ้า
ทอง
ไปพี่ขวัญว่าไปคนกำลังขยี้เข้า
เออ
โอ้ย
มา
ค่ะ คือตัวนี้จะอ่าลงทุนน้อยแต่ได้กำไรเยอะค่ะ
อุ๊ย
โอ้ยลงทุน
เดี๋ยว
อ๋อ
น้อย
ก่อนนะหุ่นดีสวยแล้วก็รวยมากเอ้
เอ้
เพราะ
ย
ย
ว่าอยากให้อ่าทางคู่
เอสเคิร์ฟ
อ่ะ
ค้าหรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ
คือได้ได้ขายอ่าแล้วก็ได้กำไรเยอะด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็คือพี่ขวัญทำออกมาคือผลิตจากโรงงานของเราเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็อยากจะให้ทางอ่า
อืม
ผู้ค้าหรือลูกค้าเราได้ได้ของดีด้วยแล้วก็ตัวแทนขายได้ก็ได้กำไร
กำไรด้วย
อืม
ได้กำไรค่ะต่อยอดค่ะ
อ่ะต้องทิ้งเบอร์ติดต่อแล้วถ้าบอกว่าใครสนใจอยากจะให้เข้าไปดูในหน้าเพจเลยยังไงครับ
อุ๊ย ใช่สนใจสนใจ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็สามารถเข้าไปดูเพจค่ะ VEGA Natural ได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เนาะ
ค่ะ
ใช่
ก็เข้าไป inbox ก็จะมีแอดมินคอยตอบสำหรับใครที่อยากจะ
ใช่
ใครสนใจผลิตแบรนด์อ่า
ผลิตภัณฑ์ด้วยเอ่ออยากจะสร้างแบรนด์ตัวเองเขาบอกว่าที่นี่เขามีทีมการตลาดทีมเซลล์ที่เก่งมากนะไม่ได้
อยากผลิตแบรนด์ค่ะ
ใช่ค่ะ
เน้นปิดยอดขายแล้วจ๊ะเขาเน้นให้คำปรึกษาว่าทำอย่างไรถึงจะขายแล้วได้ผลกำไร
ใช่
ค่ะเอาเป็นว่าซื้อไปหนึ่งลังอะคุณมี
นี่
consult ยาวๆอะเ
เออถูกต้อง
อ่า
ออ
ก็คือแบบว่า
ใช่
รวยอะ
ปรึกษาที่เดียวจบเลยอ่ะวัน
ใช่
อ่ะ
นี้ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากๆนะคะขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกาะช้างรีสอร์ท
สถานีโทรทัศน์ ไอ พี เอ็ม
นายสตาร์กรุ๊ป
Celeb Coffee ไนน์ค่ะ
Power Ranger Star Academy
ไข่หวานบ้านซูชิหลามฉบัง
ที่รัก Wedding Studio ค่ะเซเลบิต้าและท่านสุดท้ายมูหมอแอปพลิเคชัน